นี่เปิดวิกมาใส่เบิดแล้วบ่
ครับพ่อเออใส่ใส่เครื่องหนึ่งครับ เครื่องหนึ่งจงไว้ถ้าใส่รอบต่อไปครับถ้าเปลี่ยนรอบต่อไป
โอ้ใส่เครื่องนึง
สวัสดีครับวันนี้ก็มาส่งรถไถนะครับให้คุณพ่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอบัวขาวนะครับหรือกุฉินารายณ์นะครับ ก็ กำลัง ทดสอบรถนะครับในพื้นที่แปลงนะครับ แปลงสวนนะครับ อ่า อยู่ที่บ้านดงมันนะครับ
โอ้บ่ต้องบ่ต้องกลับคาดก็ได้
แม่นครับพ่อ
โอ้
อันนี้ก็ทดลองกันอยู่นะครับ อ่า ก็แนะนำวิธีการไถนะครับ แล้วก็ พาใช้งานนะครับ อ่าคุณพ่อก็เริ่มคล่องนะครับ นี่ครับ
โอ้ได้การเลยเว้ย
ที่ไถ ก็หัวหญ้านะครับ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ไถได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ ตัวรถก็เดินเบานะครับที่เกียร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถรุ่นสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ การใช้งานก็ ใช้งานในสวนนะครับก็พอได้นะครับ ไม่ ถ้าเทียบกับหญ้าแบบนี้ก็ถือว่าได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะให้เต็มร้อยก็คงสู้รถไถใหญ่ไม่ได้นะครับแต่ก็ ทำเล่นในสวนนะครับ อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไปคาดหวังกับรถไถเดินตามใหญ่นะครับแล้วก็คนละอย่างกันนะครับ อ่าคุณพ่อจะเอาให้จบเลย
ว่า ก็ต้องกลับคาดก็ได้โอ้
ครับ
ว่ามันได้การเลยเว้ย อยากเลี้ยวก็เล่นเครื่องเลยเนาะ
ครับพ่ออยากเลี้ยวเร่งเครื่องครับ
เอาเลี้ยวแล้วเถอะเว้ย พอดีแล้ว
<laughs> ครับ
แต่มันดินมันไม่ยามันถึงง่ายกว่านี้
อ๋อแม่นครับพ่อคันดินบ่มีตัวนี้เขาอยากเป็นดินอยากออกเหนียวๆเลยเนาะพ่อ
เออมันเป็นดินเหนียวมันก็เลยยากดินทรายมันง่ายกว่านี้
อืม ครับ
มีรถไถยังไถบ่ได้เด้
อ๋อรถไถใหญ่ไถบ่ได้ติพ่อ
เออไถบ่ได้เลย
อ๋อ
มันไถได้แสดงว่ามันเก่งเกิด
<laughs>
รถไถไงไถบ่ได้
ครับ
พอเอาไถแล้วมันไถบ่ได้ มันเหนียว
อ๋อ พ่อบอกคุณพ่อบอกว่านะครับรถไถใหญ่ไถแปลงนี้ไม่ได้นะครับดินมันเหนียวนะครับ ลองเอาไถดูแล้วนะครับ อยู่บนบ้านนะครับ คุณพ่อก็มีรถไถไวเหล็กนะครับ อ่านั่นนะครับอยู่ตรง ใต้บ้านนะครับใส่ผานหัวหมูไว้เหมือนกันนะครับใส่ติดล้อเหล็กไว้นะครับ ก็ คุณพ่อว่าถ้าเป็นตัวเนี้ย ก็ไถได้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มคล่องแล้วนะครับเริ่มกลับลำพุดปาดพุดปาดแล้วนะครับ อ่า ก็เจอหญ้ากับดินเหนียวนะครับ ดินดินแบบนี้มันจะปลูกอย่างงามเลยเนาะพ่อ
เออ ดินถม เอาดินท่ามเอาดินท่ามมาถม
โอ้เพิ่นเอาดินมาถมมาครับ
เออดินไอ้มันมันต่ำเด้นี่เป็นนาเด้นี่
อ๋อ
แต่เก่ามาถมปลูกบ้านแล้วก็มายกภูเฮ็ดทุเรียน
อ๋อ อ๋อนี่นี่ต้นทุเรียนเหรอครับ
ทุเรียน
อ๋อ
เนี่ย เดือนนึงนี่ละเดือนนึง
อ๋อ โอ้เพิ่นเพิ่นตั้งใจเฮ็ดเกษตรเลยเนาะพ่อเนาะ
ว่าเพิ่นไปซื้ออันนี้มาให้ ไปรดน้ำแต่ว่าจะเปิดห่วยข้างหลัง
อ๋อ ครับ
เป็นห่วย
นี่ผมก็เพิ่งรู้ได้ว่าเพิ่นอยู่ อยู่ชลบุรีเพิ่นบ่ได้อยู่นี่ผมนึกว่าเพิ่นอยู่นี่เด้
เออเพิ่น ว่า
<laughs>
เพิ่นเป็นทหารเป็นผู้พัน
อ๋อ
ชลบุรีพุ่น
ครับถึง
สัตหีบ
ครับถึงว่า
ซื้อมาให้พ่อ
ผมก็เพิ่งรู้มานี่แหละเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ชลบุรีเดี๋ยวพ่อมาเพิ่นว่า
เออ
ผมก็เลยว่าอ๋อถึงว่าเพิ่นให้ผมมาส่งเองมามาให้แนะนำวิธีการใช้นะครับ
เออ แต่พ่อแม่เพิ่นจะไปอันก็สิว่าว่าบ้านมื้อนี้แม่เพิ่นจะไป หาหมอหมอนัดมื้อนี้
อ๋อ ครับ
เลยเรียกเรียกหมอไปอีก
อ๋อ
ขอขอเวลาจักหน่อย
ครับ
โอเค
อ่า เดี๋ยวผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม ศูนย์นะครับ ตัวรถมีรับประกันนะครับหนึ่งปีหกเดือนนะครับ